องนี่ค่ะอีสานที่ได้แต่งตัว
เป็น เป็นเป็นเป็น จะมาเป็นแดนเซอร์ของของเพลงใครครับเนี่ย
กำลังแต่งตัวอยู่เมื่อกี้นี่ค่ะ
จะมาเป็นเป็นเป็นแดนเซอร์ของนักร้องคนไหนครับเนี่ย
อัน อัน
อัน
เกินโอเอหยังนี่แหละค่ะเพิ่นเพิ่นว่าเออเพิ่นว่าเพิ่น
ชื่ออย่าง โอโอเอ โอเออีโอแล้วกัน
ค่ะ
อ่าโอเคโอเค
แม่
อ่า
นมน่ะบูดไปนมอ่ะ
ก็
นมน่ะบูดไปครับ
โอ้ยเครื่องแต่งตัวหางเครื่องนี่ยะ
รับได้บ่รับได้บ่
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งค่ะ
ไอ้นี่
รับได้บ่รับได้บ่
ท่านท่านผู้ชมอย่ามายุ่ง
นี่
อีสานเพิ่นจ้างค่ะแล้วค่ะ
เครื่องสำอางนี่เครื่องสำอาง
รับได้บ่รับมาได้บ่
ได้หมดค่ะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นจ้างมาเป็นโคโยตี
อ๋อขอ เอาง่ายๆขอใส่ส่งไหม
เพิ่นจ้างมาเป็นโคโยตี
มามามา
ล่ำโซ่ล่ำโซ่ตะกอนตะขอสองก้อนได้บ่นี่
ได้ค่ะ
ล่ำโซ่ล่ำโซ่ล่ำโซ่ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัน
มามามาขอใส่ส่งเนี่ยอะไรนะ
โคโยตี้ป่ะครับ ไอ้ถามแน่อันนี้แม่อันนี้แม่เอ้ย
อันนี้อันนี้อย่างนี้
เสียแล้วบ่
ฮะ
เบิดอายุไปครับเนี่ย
บ้า
ว่า
ต้องอาย
กำลังเต้น
ต้องอาย ต้องอาย
อุ้ย เปิดบริษัท
เอามา เอาขอใส่ส่งนะ
เดี๋ยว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 นะครับเดี๋ยวนะครับ
ขอใส่ส่งนะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
มา
เอาเป็นโคโยตี้ก่อนโคโยตี้
อันนั้นขอเวลาขอเวลาอันก็ยุติแต่งตัวในเด้อค่ะ
ได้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 
เพิ่น
ได้ได้
ตัว
ได้อยู่ได้อยู่
ค่ะเดี๋ยวอีสานขอแต่งตัวจะเข้า
เอาขอขอเก้าอี้ให้ให้อ่างอ่างเครื่องแดนเซอร์นั่งก่อนนะครับพักก่อนพักก่อนเดี๋ยว
ค่ะค่ะ